สวัสดีคณะผู้บริหาร คณะครู และก็นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสงขลาทุกคนนะคะ วันนี้เช้าวันแรกของเดือนกันยายน พบกับครูฝนพรรณนิภาคงจันทร์ค่ะ ในวันนี้ค่ะ เช้าวันแรกครูฝนเชื่อว่านักเรียนทุกคนต้องตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สดชื่น สดใส เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของเดือนใหม่ของเราเลย ครูฝนไปเจอบทความดีๆค่ะ เกี่ยวกับ การที่เราเนี่ยจะทำยังไงให้เราตื่นมาค่ะ ด้วยอากัปกิริยาท่าทางที่สดใส เราสังเกตไหมคะ ว่าเพื่อนๆของเราบางคนเนี่ยมาโรงเรียนแบบร่าเริง แต่บางคนมาโรงเรียนด้วยอาการหน้าบึ้งอารมณ์เสียหงุดหงิด เรามาดูกันว่าบทความดีๆที่ครูฝนเอามาฝากนักเรียนวันนี้ค่ะ แปด อย่างที่ครูฝนมองว่าพวกเราทำได้ไม่ยากเลยสำหรับการที่ตื่นมาทำให้อารมณ์ดีสดใสพร้อมรับวันใหม่อย่างมีความสุข อย่างแรกก็คือ การที่ตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกขอบคุณ การฝึกให้กับการฝึกให้ตัวเองรู้สึกยินดีกับสิ่งต่างๆรอบตัว การที่หลายๆคนมีความสุขได้เป็นเพราะว่าเขามองโลกในแง่ดีค่ะ เห็นคุณค่าของการมีชีวิต ขอบคุณที่ในวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็เจอเรื่องดีๆในชีวิตทำให้เขาตื่นเช้ามา มีความรู้สึกที่สดชื่น สดใส อย่างที่สองค่ะ เอ่อ ตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกที่สดใหม่อยู่ตลอดเวลา เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่ทุกคนทำได้เลยค่ะ การที่เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกสดใสถึงแม้ว่าเมื่อวานอาจจะเป็นวันที่ไม่ดีนักสำหรับเรา แต่ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวาง ความทุกข์เนี่ยก็จะยังอยู่ในใจเราตลอดไป แต่ถ้าเราตื่นเช้ามาค่ะ แล้วเป็นความรู้สึกใหม่ทิ้งเรื่องเมื่อวานไปซะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สดใสสำหรับเราได้นะคะ อย่างที่สามค่ะ หาเวลาสวดมนต์ อธิษฐาน หรือทำสมาธิค่ะ จริงๆแล้วความสุขของเราอะค่ะ ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก ความสุขของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นได้จากภายในจิตใจของเรา และการที่เราจะบริหารจิตใจได้นั่นก็คือการทำสมาธิ การสวดมนต์ หรือการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ การอ่านหนังสือ ทำไมการอ่านหนังสือทำให้เรามีความสุข เพราะในหนังสือแต่ละเล่มค่ะ เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้โลกกว้างได้ดีขึ้น ทำให้เรามีแง่มุมใหม่ๆ ทำให้เรามองเห็นโลกในแง่มุมที่เราไม่เคยเห็น ซึ่งเมื่อเรามองเห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้น ทำให้เรามีความคิดที่ดีขึ้น เราก็จะเป็นคนที่มีความสุขขึ้นได้ค่ะ อย่างที่ห้าค่ะ การที่เราตื่นเช้ามา ทำตัวสบายๆ ไม่รีบร้อน เราจะเห็นว่าหลายๆคนตื่นเช้ามา ต้องรีบหยิบนู่นทำนี่ ยุ่งวุ่นวายตอนเช้า ซึ่งจะส่งผลให้ทั้งวันนั้นเราอาจจะมีความรู้สึกที่หงุดหงิดได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองเตรียมทุกอย่างในตอนกลางคืน เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในตอนเช้า เราจะได้ตื่นเช้ามาไม่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ เนี่ยเมื่อเราไม่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน เราไม่เร่งรีบ ในวันนั้นค่ะ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น อย่างที่หกค่ะ การออกกำลังกาย ตามตามรายงานการวิจัยนะคะ การออกกำลังกายตอนเช้า ทำให้เราเนี่ยมีระบบไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น ซึ่งในการออกกำลังกายค่ะ จะมีสมองจะผลิตสารเคมีที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เราไม่เครียด แล้วก็ลดภาวะซึมเศร้าค่ะ อย่างที่เจ็ดค่ะ การออกมารับอากาศสดชื่นในตอนเช้าค่ะ ในตอนเช้าอากาศยังเต็มไปด้วย ออกซิเจน มีมลพิษน้อย การที่เราสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น สดใสมากขึ้น และอย่างสุดท้ายค่ะ การใช้เวลาสัมผัสกับสิ่งสวยงามรอบๆตัว เราลองตื่นเช้ามา มองไปนอกหน้าต่างนะคะ ถึงแม้ว่าภาพนอกหน้าต่างเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เราชอบหรือเราไม่ชอบ แต่ถ้าเรามองดีๆ แล้วมองให้ลึกลงไป แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆ รอบตัว เราก็จะทำมันก็จะทำให้เรามีความสุขไม่ยากเลย เป็นยังไงคะ แปด อย่างที่ครูฝนพูดมา เป็น แปด อย่างที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูฝนคิดว่าในตลอดเดือนกันยายนนี้ ถ้าเด็กๆลองทำแปดอย่างที่ครูฝนพูดไปดู เด็กๆจะตื่นเช้ามาอย่างสดชื่น สดใสแน่นอนค่ะ และวันนี้นอกจากที่อยากให้เด็กๆตื่นเช้ามาอย่างสดชื่นแล้ว ครูฝนก็ยังมีเรื่องน่ายินดีของเพื่อนๆโรงเรียนอนุบาลสงขลานะคะ จากผลการแข่งขันมหกรรมวิชาการ ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ระดับภาคใต้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Southern English Medium Instruction Program Open House สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โดยมีท่านรองมรกตฉัตรจินดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสงขลา จะให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับเพื่อนๆคนเก่งของเรา ซึ่งมีทั้งหมด หก รายการดังนี้ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายการแข่งขัน Singing Competition รางวัลที่ได้รับคือ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ เด็ก เด็กหญิงกัญญพัฒน์รัตนบัวชุม รายการ Spelling Bee Competition รางวัลเหรียญทองลำดับที่สี่ เด็กหญิงปิญชามณีพงศ์ รายการ Impromptu Speech Competition รางวัลเหรียญทองระดับสิบ เด็กชายวัชรพัฒน์วิสิทธิ์ไพบูลย์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รายการแข่งขัน Pictorial Writing รางวัลที่ได้รับเหรียญทองแดง เด็กหญิงทิติการบูรณะ รายการ Impromptu Speech Competition รางวัลเหรียญทองลำดับที่ สิบสาม เด็กหญิงณัฐนิชาอิสโร และรายการ Crossword รางวัลที่ได้รับเหรียญทองลำดับที่ เก้า เด็กหญิงสิรินทาปักษา ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทั้ง หก คนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านรองมรกตฉัตรจินดา ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลกับเด็กๆในวันนี้ ลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นกิจกรรมรอบรั้วบัวบาน พบกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสาม เรื่องสำนวนที่ใช้ในภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกันค่ะ
ช่วงรอบรั้วบัวบาน
Hi everyone. Today we are from grade six slash three.
Today we're going to share some simple English idiom with you. Let's check them out.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามวันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้เรื่องสำนวนภาษาอังกฤษง่ายๆให้ทุกคนทราบ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลย
Number one, don't judge a book by its cover แปลว่าอย่าตัดสินคนจากแค่ภายนอก ตัวอย่างเช่น You can't judge a book by its cover. คุณไม่สามารถตัดสินใครที่ภายนอกได้
Number two, a piece of cake แปลว่าง่ายๆ ตัวอย่าง The exam is a piece of cake. ข้อสอบนี้ง่ายมากๆ Number three, action speak louder than words แปลว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ตัวอย่าง You know, action speak louder than words. คุณรู้ไหมการกระทำชัดเจนกว่าคำพูดนะ
Four, turn the table แปลว่าพลิกสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น The underdog team turned the table in the final match. แปลว่า ทีมรองชนะเลิศสามารถพลิกสถานการณ์ในเกมสุดท้ายได้
And number five, speak of the devil แปลว่า พูดถึงปุ๊บก็มาเลย ตัวอย่างเช่น I hope my boss doesn't come to work today. Oh, speak of the devil, here she comes. ฉันหวังว่าเจ้านายจะไม่มาทำงานในวันนี้ โอ้ พูดถึงก็มาเลย
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย